หนึ่งไฟท์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อสุรัตน์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีดอกไม้ป่ามีพี่เป็นก่อนแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
เราพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยดุดันครับ
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับสุรินทร์
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ครับผม ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรอะ
เตะขาต่อยหมัดครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เบียดเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะเดินชิดไว้เลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
ที่ราชดำเนินนี้วันนั้นเราเจอกับ
ครับผม บินครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสอง
ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินจุดเจ็ดครับ
โอ้ไม่น่ามีปัญหานะสบายสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ก็เย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกลับค่ายเราเลยป่ะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สี่โลห้าโล
สี่ห้าโลได้ อ่ะเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณร้อยครับ
ร้อยไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาวชุมพรชาวภาคใต้เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ